นะลูดูถึงมาหล่ออีกหนึ่งหน้าเฮกาบ้านดอยงาม
บ้านห้วยน้ำขุน บ้านห้วยชมพู บ้านปากเกี้ยแล้วก็พนักงานอบต
จกาอือเนี่ยหล่อเฮกาหยอกงานชาติพันธุ์และยางไงหล่อหยอกวานะลูอาคาแต่มันก็หยอกวานะลูอือละเนี่ยลาโมเยเจอาจีจีอือเจอาจีจีลูอาเจและเฮเฮกาเฮกาเฮลูยางไงหล่อฮะอีนุ่มหน้า
มาสนามสองครับ เราจะเริ่มแล้วนะ
หล่อ กาเฮพอหน้าละอูพองไงหล่อกาสนามหนีปะกา
เอาไป
ก็พอเวทีหล่อก็พอ
แบ่งกันแบ่งงานกัน
เฮน้ำหยองอ่ะหรอก็พอแน่น่าเลอูแน่อิมน่าที่จีก็ มือและแหลมแหลมเจ้าหลงอ่ะหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวลูกข่างเนี่ยวอร์มไปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะรอรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้กรรมการ
อ่า กายหรอเดินงานขาแต่กาสนามหนีปางอ่ะหรอ วันที่หกวันที่เจ็ดและยาเจ
โอ้ยหนูพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
อ่า
เอาเงียบ ไม่ เดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะ
อืม ที่เบี้ยง่ายหรออันนี้จีเยอะจ่าตัวจ่าก็
ไม่ วอร์มพอหรือยังแผ่วแล้วแผ่วแล้ว
อันนี้นะก็คือกาชงหอชงหอจะถอยหรอ
ยังยังเอาวอร์มไปก่อน
ข้าโน่หรอเฮ้ยพอแล้วเลยอู้แต่อ่ะ
เอาสนามนี้พร้อมหรือยัง
อ่า
ยัง อายังก็วอร์มไปก่อน เอา ถ้ายังก็วอร์มไปก่อนนะผมไปดูลูกข่างก่อน
นี่ครับก็อ่ะก็พอ อีนุ่มหน้าอาถึงบีบีเจหรออาถึงบีเนี่ย และเชิญเชิญเจ้าหลงอ่ะหรอยิ้มหัวจีไม่เนี่ย
ขออนุญาตขออนุญาตนะครับผอพึ่งคอควายสามเก้า
ว้าวตอนนี้ก็
อีซูซุ
อาถึงบีก็
ย้ายรถหน่อยครับสีดำ
จริงๆเจ้าถองอ่ะไอ้ดิ
ผอพึ่งคอควายสามเก้าหกห้า
อาจีเกแล้วเชิญมาปีห้อก็ปีละอ่ะล่ะเนาะแบบ
กรุณาย้ายรถ
อาจีเกไม่ได้ปีละอ่ะนั่นมาขาเขียมาจ้าล่ะ
อ้าว
มาจ้าล่ะ
ไอ้สอบตโจ๊กไปไหนนะฮะ
อ๋อตัวชมาให้ในปีละอ่ะเถอะ
จะช่วย <laughs>
ตัวปียเนี่ยพักงานล่ะอ่า
โจ๊กโจ๊กไปไหน
อ่า
เอาเขาจะเออไป คือเราเราตีก่อนเนาะ เดี๋ยวไอ้หมูตาค่อยว่ากันเดี๋ยวพี่คุมหมูหมูนานเองเนาะ
โอเค ยิ้มหน้าเชิงปีปีเจ้าลงอ่ะไอ้หรอ
ก็ ก็เดี๋ยวคนละสนามไง สองสนามได้ไหมพอพอวางได้ไหม วางให้เนาะ โอเค
หน้าแห่
อ่าเล่ายากที่เหรอใครยากที่
โอเค ยกานาโล อาลีเตอก็มืออาบูเตอก็มือเตอก็มือมือจองอ่ะไอ้หรอ
เดี๋ยวผมอยู่นี่เนี่ยฟังฟังแป๊บหนึ่งเนี่ย ฟังสีเลยนะ
แล้วก็
มารถกรรมการเนี่ยกรรมการพี่บ้านเหรอ
นี่ครับ สุสุมาคางานและเยอะหาฮอเชฮอเช
อ่าลูกคาง ลูกคางนี่เป็นอย่างนี้เด้อ
ฮอแต่ไอ้หรอ
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
เหมือนทุกอย่างนะคือกลุ่ม A สนามหนึ่งเนี่ยซ้ายมือผมนะครับ เป็นบ้านมาลาบ้านรจอแม่ต่ำน้อยพระนาเสรีบ้านใหม่จากก้า
โลงาไอ้หรอที่เพียงที่เพียง
แล้วผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อหน้าอยู่หาเต้นอยู่หาเอาเจหรอ
สนามหนึ่งนะครับ สนามสอง
ผมหน้าบ้านไม่ตามน้อยเจหรอ
สนามสองเนี่ยเป็น
บ้านปะเกีย
สอบตบนดอยบ้านดอยงามห้วยน้ำคน
อันนี้ฮะ มาละอือเจียเสียหรอมาละอือเจียตัวงะคมหาอือมีได้ไงหรอ
ห้วยชมพู ปากเกี้ยกับพนักงานอบต
บางห้วยชมพู สามารถไปบ้านลมโพลุ่มทองเออเนี่ยปันหลวงแบบนี้ฮะ
เนาะโอเคไหม แล้วก็ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย
นี่ก็โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขุนเนาะโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขุนนะผมเนาะโอ้โหเสื้อน่ารักมากเลยฮะตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
สายบีกลุ่มที่หนึ่ง
ตัวร้อยเก้าสิบเก้ากับสองร้อยเก้าสิบเก้า
ตัว
สายบี
อ๋อไป
ร้อยเก้าสิบเก้าของไซส์เด็กค่ะ
กลุ่มที่หนึ่ง
อันนี้โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขุนนะครับ
แม่พักแลก็คือ อบตใช่ไหม
งานวิ่งเทรล
สอบตเจอกับ
พรุ่งนี้เนาะ
วิ่งเทรลวันที่ยี่สิบหก
บ้านดอยงาม สนามสอง
อ๋อ
มาครับ
กุมภา
ลูกข่างนะครับสนามสอง
ของโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา
ในลูกข่างเนี่ยสอบต
เพื่อที่จะจัด
เจอกับบ้านดอยงาม
สมทบ ทุน
ส่งส่งนักกีฬาด้วยนะครับ
การสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับ
บ้านละสามท่าน
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับเนาะก็
งานใหญ่เหมือนกันวันที่หก
นี่ฮะ อ๋อยี่สิบหกที่จะถึงนี้ครับผมเนาะเราก็สามารถมาร่วมกันได้นะกาลออายอมาหนีเชโกไงนึงก็ก็ห้วยน้ำขุนแนะ มีเชืองเนี่ยก็และเซจีหรออันนี้ก็อนามัยเนาะ ก็เดี๋ยวหน้าก็อำนวยการจริงง่ายหรอ เฮ้อแล้วก็พอก็ย้าเสียหรออาชีพหมู่บ้านสูงอาชีพเอออะไรเออหน้าหน้าเวที
อ่ามีมีแป้ง มีแป้งหรือมี
หน้าเวทีก็เลยดาเลยดาเงี้ย
อันนี้มีอะไร
เด้อ
อ่ะเป็นน้องไม่มีบ้าง
จริงง่ายหรอ โอ้ก็
ปูนปูนมีไหมปูนไม่ใช่แป้งปูน
ก็จริงก็ยังง่ายหรอเนี่ยเชิงฮะนี่ไง
ปูนขาวมีไหมยังเหลือไหมครับ
อ่า นี่ฮะ ว้าว
ปูนขาวยังเหลือไหมครับ
เออ
ไม่มีใกล้ขีดเอาพี่
เพิ่มหน้าเจ้าของ
ขีดเลยขีดเลย
อายุมาบ้านดอยงามเออง่ายหรอก็ได้บ้านดอยงาม
มาใกล้ง่ายๆก็สั่งไปแล้วผม
ห้วยน้ำคูน
ถ้ามีก็เอามาฮื้อกำเนอปูนขาวปูนขาวอยู่ไหน
มาแล้วที่ทางอาเซียหรอเจียที่อ่ะ
ถ้ามีก็ขีดเนี่ย
บ้านบาลาครับอันนี้บ้านบาลาเนาะ อ่าตัวนี้บอกว่าชิมชาฟรีนะบ้านลอจอลอจอขา
เอาสนามหนึ่ง อาขีดขีด
ชิมชาฟรีทดลอง
กติกาคือห้ามล่ำนะครับ
พนาเสรีฮะ แม่พะแลแม่พะแลอยู่โอ้อยู่ในเมืองก็ทั่วล่างฮะอร่อยมากครับ
ห้ามเหยียบเส้น ห้ามกระโดด อ่ามันเอาใกล้ๆเลยกับเคยเล่นอยู่ใช่ไหม
บ้านใหม่จะค้าครับบ้านใหม่จะค้า นี่ฮะ
จะเอากี่เม็ด
อ่ะอีกยุ่มหน้า
ถามเลย
คือมีงอ่ะอร่อย
จะเอากี่เม็ดเอาเอาพี่กี่เม็ด
อุบยาพอกยาอุจิพอกยาเนี่ยอายุมา
เอาแล้วแต่เอาแล้วแต่
รูปเบียวว่าเบียวว่า
เออ
ง่ายอร่อย
เอาเอาเลยเข้ากัน
เพิ่มยานี้ไอ้หลอกข้าวๆแล้วล่อหอถาเนี่ยล่อกากาจงอ่ะจีจีจึงอ่ะและกา
อาคิดโอ้ยเลย
แต่เนี่ยบีฮอร์โมล่ามาไอ้หลอก
เดี๋ยววงนี่มันจะวงขีดเลย
กาแต่หน้าจีจีมืออยู่งานและ
ใครใจดีถ้า
ที่โปบีฮอร์โมแต่ไอ้หลอกอยู่กันนะลูกไอ้หลอก
วางต่ำกว่าก็ถือว่า
เอ
โชคดีไปเนอะ
เออ อ่ะมาไอ้หลอก
เอา ห้ามเหยียบ ห้ามกระโดดนะครับ